สโมสรไลออนส์สมุทรสงคราม เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและมิตรภาพ วันที่ 18 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา เราจัดการประชุมสามัญสมาชิกครั้งที่ 2 ประจำปีบริหาร 2568 ถึง 2569 พร้อมการเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการจากท่านผู้ว่าการไลออนส์สากลภาค 310D และผู้นำระดับประเทศ อีกทั้งยังได้เปิดบ้านต้อนรับนายกสโมสรไลออนและเพื่อนสมาชิกจากหลากหลายสโมสร สโมสรไลออนส์สมุทรสงคราม ขอกราบขอบพระคุณ
ท่านประธานสภาผู้ว่าการไลออนส์สากลภาครวม 310 ประเทศไทย ไลออนสุรวี นิ่มวชิระสุนทร และเลดี้
ท่านผู้ว่าการภาค 310D ไลออนดรพัชรพงษ์แพงไพรี และเลดี้ รวมถึงอดีตประธานสภาผู้ว่าการไลออนมงคลธนปิยานนท์ คณะกรรมการภาค 310D นายกสโมสร และสมาชิกไลออนทุกท่านที่ร่วมเป็นเกียรติ การประชุมครั้งนี้เต็มไปด้วยโอกาสในการแลกเปลี่ยนความรู้ แบ่งปันแนวคิด และเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนสมาชิกทุกคน สิ่งนี้ตอกย้ำให้เราเห็นว่า We Serve ไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือจิตวิญญาณที่ขับเคลื่อนเราในทุกภารกิจ Proud to serve, Proud to be Lion ภูมิใจที่ได้เป็นผู้ให้ ภูมิใจที่ได้เป็น Lion